สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์นะครับ นี่เป็นรูปหล่อขนาดบูชานะครับ สูงประมาณ 5 นิ้ว ไว้ตั้งไว้ตามบ้านเรือนนะครับ หรือติดร้านค้าก็ได้นะครับ หลวงพ่อท่านคล้าย ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาส วัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช หรือชาวบ้านเรียกว่า เทวดาเมืองคอน ศิษย์ต่างเชื่อว่า หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ พูดอย่างไรเป็นอย่างนั้น ท่านจะพูดวาจาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แจ่มใส ท่านมักจะให้พร ขอให้เป็นสุขเป็นสุข ท่านที่เคารพนับถือหลวงพ่อ ต่างพากันมาให้หลวงพ่อให้พร และขอวัตถุมงคล บ้างขอน้ำมนต์ ชานหมาก ผ้ายันต์ พระเครื่อง หลวงพ่อท่านก็เมตตาให้ทุกคน ยิ่งชานหมาก ใครที่ได้จากหลวงพ่อ ต่างหวงแหนกันมาก ท่านเป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์ ที่ชาวนครศรีธรรมราช และชาวไทยต่างเคารพบูชา ชาวบ้านเล่าว่า ครั้งหนึ่ง มีการก่อสร้างวัดจันดี ทางวัดไม่มีทรายใช้ในการก่อสร้าง หลวงพ่อท่านสามารถทำให้น้ำพัดพาทราย มากองไว้ที่หน้าวัดได้ ซึ่งเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์แก่ชาวบ้านมาก สำหรับสรีระสังขารท่าน ก็ไม่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา วัตถุมงคลท่าน ก็เป็นที่นิยมในกลุ่มนักสะสมในยุคปัจจุบัน ต่างแสวงหา วันนี้ก็พามาชมพ่อท่านคล้ายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ